เสี่ยโบ๊ทมันเป็นโปรโมเตอร์ที่อายุที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการมวยไม่เคยมีโปรโมเตอร์คนไหนที่อายุ 25 ปีแล้วเป็นโปรโมเตอร์มวย แล้ววันแรกที่มันจัดมันดันประสบความสำเร็จ มันเก็บได้1.7 ล้าน 1,700,000 บาท มันเป็นข้อบังคับของผมที่ผมตั้งกติกาว่าถ้าเกิดรายการนี้ใครอยากจะชกต้องเดิมพันไม่เดิมพันผมไม่ให้ชก เสี่ยโบ๊ทมันเป็นจริงๆเป็นวัฒนธรรมวงการมวย ซึ่งผมเกิดมาก็เป็นเสี่ยโดยที่ไม่รู้ตัวแล้ว นะครับด้วยความที่คนที่เป็นโปรโมเตอร์มวยเนาะ ในยุคก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเสี่ยเขาจะเรียกกันว่าเสี่ย อย่างพ่อผมก็เสี่ยนาวใช่ไหมครับพี่ชายผมก็เสี่ยตังอะไรเงี้ยครับคำนำหน้าตระกูลเสี่ยอะไรเงี้ยครับ แต่ถามว่าจริงๆมันไม่ได้มาจากฐานะความร่ำรวยนะมันเป็นการยกย่องกัน
ยกย่องกันให้เกียรติ
ให้เกียรติกันให้เกียรติกันครับ ครับ
เด็กๆเป็นยังไงพี่เล่าให้ผมฟังได้ไหม
เด็กๆก็เติบโตในครอบครัวของ คนในวงการมวยนะครับก็คือ กิจวัตรประจำวันก็คือจะ คุ้นเคยชินกับการได้เจอกับนักมวย ได้เข้าสนามมวยได้มาค่ายมวยนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตเราเอง นะครับซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับเด็กๆคนอื่น ที่อาชีพของคุณพ่อเราเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะ ยูนิค เพราะว่ามันมีอยู่แค่ไม่กี่คนในประเทศนี้ที่มีอาชีพเป็นโปรโมเตอร์มวย และใช้อาชีพนี้ในการเลี้ยงดูครอบครัวจริงๆนะครับตั้งแต่เล็กยันโตเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องแปลกสำหรับเด็กคนอื่นเพื่อนของเราแต่สำหรับตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่วันๆเนี่ยเราจะ ตอนเช้าไปโรงเรียนตอนเย็นมาค่ายมวย ค่ายมวยเสร็จไปสนามมวย พอคุณพ่อจะกลับบ้านก็กลับพร้อมคุณพ่อเป็นแบบนี้ครับตั้งแต่เล็กยันโตเลย ครับผม
แล้วพี่โบ๊ทเคยขึ้นเวที
ไม่เคยครับ พ่อไม่ให้ชก
พ่อไม่ให้ชก
ครับ
ทำไมอะพ่อเขาให้
เพราะกลัวแพ้อาย กลัว ลูกโปรโมเตอร์ไปแพ้อายเขา
อ๋อ
ครับ
จะเสียชื่อ
เสียชื่อครับก็เลย
แล้วพี่อยากชกไหมเคยขอ
อยากเคยอยากชกเคยขอคุณพ่อชกครั้งหนึ่งตอนนั้นมีนักมวยญี่ปุ่นเขาเดินทางมาเหมือนกับ มาซ้อมที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วหาคู่ชกแล้วก็ขอร้องว่าขอขึ้นไปชกด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยพ่อไม่ให้ชก
เมื่อไหร่พี่ถึงเข้ามาเป็นตัวแทนของพ่อ
ผมกลับมาจากเมืองนอก กลับมาจากเมลเบิร์นผมไปเรียนต่อที่เมลเบิร์นตอน มัธยมปลาย
ครับ
นะครับแล้วก็กลับมาโดนส่งกลับมาเพราะเกเร เรียนไม่จบ
อ๋อ
กลับมาเพราะว่า เขาบอกว่าไปเป็นตั้งแก๊งอยู่ที่เมลเบิร์น
อ่า
โรงเรียนก็เลยแบบว่าเอ้ยคุณไม่เรียนหนังสือคุณมานี่ไม่เรียนหนังสือก็กลับประเทศคุณซะ อะไรเงี้ย
ไล่เลย
ไล่กลับเลย ผมก็กลับมาครับก็กลับมาแล้วก็ตอนกลับมาก็ยังไม่มีวุฒิม.6
อืม
ก็ต้องเรียน
ไม่จบม.6 ด้วย
ไม่จบ ไปตอนม .3 กลับมาตอนมาสักม.5
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่จบม.6
อืม
ไงมันก็เลยยังไม่มีวุฒิ
อืม อืม
ไม่มีวุฒิเสร็จกลับมามันก็ว่างอยู่ปีหนึ่ง โดยที่เราก็ไม่รู้ทำอะไร
อืม
พ่อก็จะให้ไปเรียนโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนแต่ต้องไปซ้ำชั้นม.3 ใหม่
อืมอ๋อ
ซึ่ง ผมก็ไม่ยอมไปเพราะว่าผมคิดว่าผมไปผมก็กลายเป็นลูกไล่แล้ว
เด็กโข่งเด็ก
ใช่เด็กโขงเป็นลูกไล่เป็นตัวตลกอ่ะ
เออ
เราก็เลยคิดว่าเราไปเรียนอย่างนั้นไม่ได้ นะครับก็เลยหาวิธีการด้วยตัวเองก็เลยไปค้นพบว่ามันมีการ เรียนแบบเขาเรียกว่า GED ก็เหมือนกศนแต่เป็นของอเมริกา ครับผมเหมือนกับการสอบเทียบนะครับผมก็ไปเรียนอยู่ปีหนึ่งเรียนไปด้วยแล้วก็เที่ยวเล่นไปวันๆหนึ่งไม่ได้ทำอะไรครับ
อ๋อ
ก็ไม่มีแก่นสารแล้วก็ จะเที่ยวก็ไม่ค่อยมีตังค์แล้วพอดีตอนนั้นเนี่ยขอตังค์พ่อบ่อย จนมีวันหนึ่งเนี่ยพ่อเขาบอกผมว่า เอ้ยมึงกลับมาเนี่ยมึงดีแต่ผลาญเงินนะ เอ้ยมึงกลับมาเนี่ยมึงดีแต่ผลาญเงินนะ มันก็เลยกลายเป็นคำพูดที่มันเป็นปมในใจ
อืม
ว่าเฮ้ย เราขอตังค์เขาไม่ได้แล้วเราต้องหางานทำ นะครับก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็มีอยู่อาชีพเดียวที่บ้านมันน่าจะรองรับได้ก็คือการเป็นโปรโมเตอร์มวย ก็ตอนนั้นก็คือมันอายุ 18มันอาชีพที่ใกล้ตัวที่สุดและหาเงินได้เร็วที่สุดและเยอะที่สุดก็คือการเป็นโปรโมเตอร์มวย
อ่า ก่อนหน้านี้เคยสนใจไหม
สนใจมาตลอดแต่ว่าก็ยังไม่คิดว่าจะได้ทำงานเพราะมันเด็ก
อืม
เพราะส่วนใหญ่โปรโมเตอร์มวยเนี่ยเขาต้องอายุ 40-50 up
เออ
ไม่มีรุ่นเด็กๆหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าเด็กๆเองเขาก็จะไม่มีการยอมรับ
อืม
เพราะการเป็นโปรโมเตอร์ได้เนี่ยคุณต้องมีบารมีคุณต้องมีเงินพอสมควรที่จะดูแลคนได้ อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่มีอะไรเลย
ต้องมีคุณวุฒิถูกไหม
ใช่ต้องมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่พร้อมนะครับ
อืม
วันนั้นอายุ18มันไม่มีใครมาเชื่อเด็กอายุ18หรอก
อืม
เนาะแต่ว่าด้วยความที่เราอยากมีตังค์อยากได้ตังค์
อืม
ก็เลยไปขอพ่อจัดมวย แต่ฐานะผู้ช่วยโปรโมเตอร์พ่อก็ให้จัด ลองดูอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันแรกที่มันจัดมันดันประสบความสำเร็จมันเก็บได้1,700,000 1,700,000 บาท ได้แบ่งมาประมาณ 200,000 มั้งวันนั้นนะ โอ้โหจากเด็ก18ได้แบ่งเงิน 200,000 นี่มันเรื่องใหญ่นะ
เออเออ
ก็เลยเอาละมาถูกทางแล้ว
เออตอนนั้นจบม.6
ก็เลย
ยัง
ยังครับ
เรียนเทียบจบม.6 กำลังเรียนอยู่
ยังก็อยู่ช่วงเวลาว่างๆไง
อ่าอ่าอ่า
กำลังว่างๆอยู่ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยก็สอบเทียบไปด้วยอะไรครับแต่ยังสอบไม่จบ ก็เลยเอาละเรามีหนทางของตัวเองแล้ว
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่านี่แหละคืออาชีพที่เราต้องการ
แล้วมีข้อครหาไหมพี่พอเขามารู้อะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นคนจัดนะ
ทำไมคือข้อครหาจะเป็นเพราะว่าเขาจะบอกว่าพ่อผมบังคับผมมาทำ คือเหมือนกับแบบอยากจะให้ลูกสืบสารงานต่ออะไรเงี้ยแล้วก็บังคับลูกมาทำไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกพ่อก็แค่เอาชื่อของเรามาใส่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นคนทำงานให้หมดอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนกับเราไม่ได้ใช้ฝีมือของเราตัวเราเองนะครับผมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
วันนั้นเองก็จริงอย่างที่เขาคิดนั่นแหละ ก็เราอายุ18มันจะโอ้โหเก่ง 100% มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็แค่เป็นคนที่เข้าไปทำงานแต่ว่าเราใช้วิธีการที่มันฉีกแนวจากคนอื่นเขาที่เขาไม่ทำกันอยู่
ยังไง
อย่างเช่นเขาจัดมวยเขาอยากจัดมวยสมมติผมเป็นลูกโปรโมเตอร์เนี่ย พ่อผมมีมวยเยอะมากเลย
อ่ามีมวยอยู่ในมือ
เต็มไปหมดเลยผมต้องเลือกเอาตัวเก่งๆมาต่อยในรายการผมถูกไหม
อืม
ตัว top ๆเลยชื่อดังๆเลยแต่วันนี้ผมจัดวันแรกเนี่ยผมไม่ได้เลือกแบบนั้น ผมเอามวยเด็กๆรุ่นใหม่หมดเลยแบบ วัยรุ่นเนี่ย เป็นเด็กที่มีอนาคตแต่เป็นรุ่นเล็กเอามาต่อยกัน แต่ที่คนเยอะเพราะว่าผมจัดเดิมพันทุกคู่
จัดอะไร
เดิมพัน
เดิน
300,000เข้าใจเปล่าเข้าใจไหมห้ามยอมนะเข้าใจไหมแล้วเขาไม่ต่อยนะเตะนะเขาไม่ต่อยเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าอย่าทิ้งตัวนะ อย่าทิ้งตัวนะ ตัวมันใหญ่ของเขา โอ้ สงสารเลยเหรอ เอาไปอีก10,000 โอ้ คือสมมติแดงมาจากขอนแก่นน้ำเงินมาจากโคราช แดงต้องมีเงินมาวางเดิมพันไว้ก่อนเลยขั้นต่ำ 300,000 บาท 300,000 บาทของคนขอนแก่นคือเขารวมมาทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
แต่ว่าคนทั้งหมู่บ้านนั้นน่ะก็ต้องมาเชียร์คนขอนแก่นคนนี้
อืม
โคราชก็ต้องมาอีก 300,000 ก็ต้องเอาคนทั้งหมู่บ้านน่ะที่ลงเงินกันน่ะมาเชียร์คนโคราชคนนี้
อ๋อ
นั่นเลยเป็นเหตุผลที่คนมาเลยเต็มสนามมวย
อ๋อก็คือเชียร์บ้านใครบ้านมัน
ใช่แล้วก็มากันแบบยกรถบัสกันมาเลย
อ่าอ่าอ่าเหมือนลีกนี้ลีกนี้เจอกัน
ใช่มันเป็นข้อบังคับของผมที่ผมตั้งกติกาว่าถ้าเกิดรายการนี้ใครอยากจะชกต้องเดิมพันไม่เดิมพันผมไม่ให้ชก
อืมเขาก็เลยมีทีมกองเชียร์อะไรของเขา
ใช่มันก็เลยทำให้คน
ที่เขาลงขันกันมา
ถูกต้องมันก็เลยทำให้รายการเล็กๆกลายเป็นคนเยอะขึ้นมาโดยที่ถ้าปกติรายการแบบนี้เขาเก็บกันได้ไม่เกิน
อ่า
7-8 แสนบาท
ครับ
แต่ว่าผมอะใช้วิธีการแบบนี้
อ่า
คนมันก็เลยทะลุไป 1.7 ล้าน
อืม
ตอนอายุ 25 ครับ
หลังจากนั้นก็ประมาณ 7 ปี
7 ปี 7 ปี
7-8 ปีได้
7 ปีก็ถือว่าใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์พอสมควร
ก็ถือว่าอายุน้อยอยู่นะพี่โปรโมเตอร์อายุ25
น้อยที่สุดใน เป็นโปรโมเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการมวยไม่เคยมีโปรโมเตอร์คนไหนที่อายุ 25 ปีแล้วเป็นโปรโมเตอร์มวย
เขายอมรับไหม
ก็ไม่แน่ใจวันนั้นผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่าเขายอมรับไหมแต่ที่ผ่านมาผมก็ทำยอดทำสถิติมาตลอดนะ
เออ อืม
ในช่วงเวลาก่อนที่จะเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยผมก็จัดรายการที่อย่างเช่นวันยกทีมลุมพินีราชดำเนินเอามวยเอกลุมพินีมาเจอกับราชดำเนินปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยก็ปิดห้องตั๋วคือขายบัตรไม่ได้คนเต็มสนาม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมจัดรายการมวยใหญ่ๆหลายๆการผมจัดรายการมวยเก็บราคาถูก180 บาทผมก็เคยจัดอะไรแบบนี้คือมันมีโปรเจกต์ที่ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆมันก็เหมือนกับเป็นการสะสมประสบการณ์ จนวันแรกที่ผมมาจัดตอนอายุ25เนี่ยผมก็จัดแล้วก็ปิดสนามมวย คือวันที่สมรักคำสิงห์ต่อยกับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์
จะไม่ดี มาดูกันต่อยกที่3ครับเจ้าหัวลุย ชวน กวักมือเรียกสมรักออกมาแลก สมรักก็ ต่อยตามแผนตัวเองเลยครับวันนี้ดูครับ พยายาม
แล้วตั้งแต่นั้น เป็นไงพี่เราทำมาเรื่อยๆ
ก็ทำมาเรื่อยๆครับก็ทำมาเรื่อยๆทำมาจนตอนอายุ27หรือ28เลยแหละ พ่อก็ประกาศลาออก จากการเป็นโปรโมเตอร์มวย
อืม
พอพ่อประกาศลาออกเสร็จปั๊บ ผมก็เคว้งแล้ว เพราะวันที่พ่อลาออกมวยในสังกัดของพ่อเลิกตามพ่อหมดเลย ไอ้มวยเอกสังกัดเลิกไม่เท่าไหร่ ค่ายมวยที่เคยอยู่กับพ่อเนี่ยย้ายศึกหนีหมดเลยไม่มีมวยจัดตกต่ำมากจัดมวยได้แบบโคตรห่วย
อืม
ในช่วงเวลานั้นน่ะก็คนชอบถามว่าผมรู้สึกยังไงที่คนก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่มีพ่อผมคงไม่มีโบ๊ท
เออ
เขาพูดแบบนี้ตลอดผมก็บอกถูกต้องแล้ว